สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผมมาเจอกับผม เอ็ม แดกสะเด็ดนะครับผมสำหรับวันนี้เอ็มจะพาทุกคนมาทำเมนูอะไรก็ ไปติดตามรับชมกันนะครับผมนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยเอ็มก็เอา มันหมูมาเจียวนะครับผมเพื่อที่จะเอาน้ำมันนะครับ ไปประกอบในการทำเมนูนี้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ เอ่อเอาพริกนะครับพริกแห้งนะครับมาคั่วนะครับผม ในขั้นตอนนี้เอ็มก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับผม โหรู้สึกว่าจะฉุนมากนะฮะขั้นตอนนี้นะครับผม คั่วคั่วคั่วไปครับผม ให้ได้ที่นะฮะ ตามที่เราพอใจนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ คั่วหัวหอมนะครับผม แต่ก่อนหน้านี้เอ็มก็ได้ทำการคั่วกระเทียม ไปแล้วนะครับผม ก็จะมีคั่วพริกคั่วกระเทียมคั่วหัวหอมนะครับผม สามอย่างนะฮะ เป็นวัตถุดิบหลักๆนะครับผม คั่วจนสุกนะครับ นี่ครับผมหัวกระเทียมที่เอ็มคั่วไว้แล้วก็หัวหอมนะครับ แล้วก็พริกสีสันก็ออกมาประมาณนี้ฮะผม เสร็จแล้วก็นำทุกอย่างนะครับพริกหัวหอมกระเทียมนะฮะมาโขลกนะครับ ตำตำตำไปนะครับขั้นตอนนี้ก็ ตำไปสักพักก็ ก็จะใส่เกลือใส่ กะปิลงไปนะครับใส่ผงนัวลงไปด้วยนะครับจะไม่ใส่ก็ได้นะครับนะนะฮะผงนัวนะครับผม นะฮะก็ตำตำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มะขามเปียกนะครับ เพื่อความเหนียวหนึบนะครับผม มันจะทำให้เหนียวเหนียวตำยากหน่อยครับมะขามเปียกนะฮะ ก็ตำไปจนเข้าเข้าเนื้อกันนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเอ็มก็จะเอาหมูสับนะครับมา มาลวนในน้ำมันหมูนะครับที่เราเจียวไว้นะครับผม เพื่อให้หมูสุกนะครับเพื่อให้หมูสับสุก ก็ลวนไปครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอานี่ครับพริก ที่เราตำ ไว้เมื่อกี้นะครับโอ้โห ครกใหญ่มากนะฮะ มาผัดรวมกับหมูที่เราลวนไว้นะครับผม อืม มันก็จะฉุนหน่อยนะครับขั้นตอนนี้นะฮะ ผัดผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับผม อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเกลือ เราใส่ไปในขั้นตอนการตำแล้วนะครับผมแล้วก็มีมะขามเปียกนะครับที่เราใส่ไปในขั้นตอนการตำนะฮะ รสชาติก็จะออก เปรี้ยวหวานเค็มนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กากหมูที่เราเจียวไว้นะครับผม ดูน่ากินไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนนะฮะผม ก็ถ้าชอบครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ